ต้องรอรับไหมหล่นไหมหล่นไหม
โอ้ยเด็กเว้น
อันนี้โดน
เป็นตกปลาไม่ใช่โดน โอ้โห
เนี่ยแหละนอนเต็มอาการนอนเต็มวันนี้
ระบบประตูอัตโนมัติสตาเลีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BOONZOR Channel นะครับผมวันนี้ก็เป็นอันนี้คืออีกคลิปหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกมาจะขวาเลยแล้วเป๋ก็แค่
หลอนระทึกกันไปเลย
คัด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BOONZOR นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้ที่จังหวัดนครนายกนะครับพวกเราน้องๆวง drfuu กับพี่ๆวงจิ้งจอกน้ำนะครับก็กำลังเดินทางก็พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ <coughs> มีนี่ครับมีมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าพวกเรานะครับแล้วด้วยความที่คุณหมูตกใจก็ลืมกดแตรรถแต่แบบว่าก็คือใกล้ใกล้จะชนแล้วครับทุกคนครับแล้วก็คุณหมูก็กดแตรพอดีเลยมอเตอร์ไซค์ก็เลยแบบแถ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  ตอนนี้กำลังเดินทางก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างทางนะครับเพราะว่าวันนี้เราเล่นเป็นงาน private party นะครับของพี่ๆช่างกลนะครับคณะเกียรติกายนะครับจะไปดูว่าบรรยากาศรีสอร์ทที่เราไปเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้ BOONZOR ไปเก็บภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ คืนนี้ก็จะมีความสนุกของพี่ๆจิ้งจอกน้ำด้วยจริงๆทุกคนเห็นคลิปของพวกเรา drfuu เยอะแยะแหละแต่เดี๋ยววันนี้เราไปดูของวงจิ้งจอกน้ำกันบ้างนะครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะพี่ยาถูกหวยค่ะ
ถูกเท่าไหร่
3,000 50 คูณ 50 46
โอ้ย
สวัสดีครับวันนี้มันดีหนึ่งวันนะครับ happy มากครับเมื่อเช้าตอนออกมาพี่ยาถามเนสซื้อหวยเลขอะไรดีวะบอกเลยว่ามั่ว64ถูกหวยนะครับ50 คูณ 50บอกหวยถูกเฉย
สวัสดีครับจิ้งจอกน้ำ
ร้อนครับแต่ว่าจะสู้ สู้เท่าที่ไหว นอนยังครับพี่
ฮะ
นอนแล้วยังครับ
หลับหลับตื่นตื่น
ใช่เขาบอกหลับตลอดเลยพี่ เรียนเรื่อง
แล้วมึงแซวกูเลยนะมาถึงอ่ะ
เขาบอกกันมา
มาถึงมึงแซวกูเลยนะ
ตายแล้วไหลกูกล้อง
คนนี้ก็เป็น จิ้งจอกน้ำพาณิชย์ปะทะเทคโนฟู
พาณิชย์ ให้ลูกฟู ทำผมเรียบร้อยเลยไอ้ในหลังจะหักแล้วพี่ น้องพี่นะดาต้าไม่ออก
ได้ ดีครับดีครับจิ้งจอกน้ำครับ
ร้อนครับพี่เหงื่อท่วมเลยถ้าซูมใกล้ <laughs> ซูมสักใกล้เชียวเขินนะเนี่ยพี่
เฮ้ยเขินได้อีกไอ้สัตว์นี่นักกล้ามครับนักกล้ามมือเบสนักกล้ามไหนเบ่งกล้ามโชว์หน่อยดิโอ้ยเหี้ย
ร้อน
เหี้ย อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมโทรไปใหม่ก็ได้อาจารย์เดี๋ยวผมลอง restart เครื่อง
เฮ้ยไปที่อื่นดิ
ได้
เฮ้ยตีแรงๆหน่อยดิเฮ้ย
เอากีตาร์ขึ้นที่ หูกลองนะครับ
ของป๊อตไม่หูพอแล้วครับ
เขินสิไอ้เหี้ย
พี่เขาถ่ายแบบว่าถ่ายต่อเนื่องมากเลยนะ
ไม่นี่พวกมึงแบบพวกมึงก็ดูแบบไม่ได้แบบรู้สึกอะไรอ่ะ
รู้สึกพี่
ดูมือกลองมึงดิยังไม่เลิกเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเสร็จยังเนี่ย
ใจหายแวบเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วจานวางผมเดี๋ยวผมเก็บของก่อน
เพื่อนมึงลงกันมาหมดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงสรุปมันเป็นยังไง
ครับ มันซ่อนอยู่ในนี้พี่ในเอกสาร
สรุปเจอแล้วนะ
เจอแล้วครับ
เนี่ยตอนเล่นอ่ะมึงก็เอาน้ำแข็งมาหล่อไว้ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยมีคนตีหัวไม้ด้วยอ่ะ
โอ้โดนตีไปโดน
อ้าวหมอบดังนั้นไอ้เหี้ย
ก็จะหลุดอยู่แล้วเมื่อกี้ไม้อ่ะ
อ้าว
หักค่าตัวไปได้ไหม
อ้าว
โอ้ยครับพี่มาร์คคนตีหัวไม้ครับผมพี่ซอเลยครับ
อ้าว
อ้าว ไอ้สัตว์ขอกลัวเรื่องปกติอยู่แล้วเป็นไงครับ
ตรงนั้นไม่ค่อยขวางเท่าไหร่พี่
ร้อนครับพี่
แต่รถ
100% มาครับวันนี้
ร้อยครับร้อย
งานแรกงานจ้างงานแรกของจิ้งจอกน้ำ
ครับผม
ซ้อมกันมาเกิน100ป่ะครับเนี่ย
โอ้ยถ้าวัดจากร้อยจริงๆมาตรฐานอยู่พันด้วยไม่ได้แค่ร้อยเดียวเอง
อ้าวเชี่ย มันได้แค่นั้นเอง วันนี้มันเป็นงานอะไร
งานสารสัมพันธ์ครับผมของพี่ๆอสทบครับคณะเกียรติกายแล้วกันนะครับผม
แปลว่าอะไรวะพี่
เขาเกี่ยวกับทหารป่ะอะไรอย่างเงี้ย
มึงพูดดีๆนะไอ้สัตว์เขาอยู่แถวนี้ <laughs> มึงพูดกันดีๆนะ
ได้ครับคณะเกียรติกายครับผมช่างกลครับช่างกล
วันนี้พวกคุณเตรียมเพลงกันมาเยอะไหมครับ
ตอนแรกกะเล่นนะจบตี 4แหละฮะพอเหนื่อยพอได้เหนื่อยหน่อยเพราะตี 2เล่นแล้วไม่ค่อยไม่ได้เหงื่อ100 กว่าเพลงครับร้องให้ลูกกระเดือกไต่มาเนี่ย
โอ้ยเด็กเว้น
ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะเพื่อนมึงบอกมีชาบูให้พวกกูแล้วอ่ะคืออะไร
มียิ่งกว่าชาบูอีกพี่
อะไร
วิบวับเลยอ่ะแบบวิบวับเลย
อะไรอ่ะ
ปูนปูนอ่ะปูนปูนอ่ะพี่ปูนปูน
อยากเมาครับอยากกินเหล้ากับพี่ซอมากวันนี้
โอ้เอาอย่างอื่นบ้างก็ได้เฮีย
จะทำให้ดีครับจะทำให้ดีที่สุดครับ
นี่ ยอด
ไม่เป็นไรครับ ตื่นเต้นเหรอพี่ งานแรกนะเพื่อนเอานี่เอาให้สุด ที่อะไรที่ทำไว้ก่อนหน้านี้หรือว่า ประสบการณ์ที่ใช้มาวันนี้ก็ใช้ให้มันเต็มที่ครับแล้วก็ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วกลับไปทำเพลงกันต่อ ก็ ไปเอาให้สุดนะ1 2 3
จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอกน้ำ
โลกปะครับ
โลกมากตั้งแต่
โลกทำไมอ่ะ
sound check แล้วครับ sound ไม่ดัง accident นิดหน่อยครับ
นี่
เดี๋ยววันนี้ผมถอดเสื้อเลย
ดูจอมยุทธเนี่ย
เดี๋ยวผมถอดเสื้ออะไรวันนี้
นี่
ทำอะไรอ่ะ
เอาโลกแล้วโลกแล้วโลกโลกไอ้โลก
สู้ครับสู้ตายครับ
เท่ อ่ะเต็มที่ครับทุกคน
ลุยครับกล้ามเนื้อติดตัว
ไอ้นี่ก็เบ่งกล้ามทั้งวันนี่ <laughs> นี่มึงปั้นให้เพื่อนมึงหน่อยดิเนี่ย
สวัสดีพี่ทุกท่านทุกคนที่จองน้ำมารายงานตัวแล้วครับผม ขอเสียงเด็กช่างคนจากด้านล่างด้วยครับผม
ด้นสดนะคิดในไกลอ่ะ น้องไม่มา
สวัสดีนะครับ
น้องไม่ออก
แบบนี้ทงด้วยแล้วกันนะฮะ
น้องไม่ออก
เราคงมาสุดทางกันแค่นี้ คงแบกคำว่ารักไว้ไม่ไหว ทางที่เป็นดังฝันคงเป็นเพียงแค่ใน นิยาย เท่านั้น
ทิ้งคำว่ารักไว้ตรงนี้ อยู่ฝืนทั้งที่รู้ว่าสักวันต้องจบลง ลาวันหนึ่งเธอคงจะได้พบกับรักครั้งใหม่ หากว่าเธอเจอคนที่ดีฉันพร้อมจะเข้าใจและยินดี ฉันจะยิ้มให้เธอไกลๆ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เสียใจ ที่ความรักเราต้องจบ ที่ต้องแยกทางดีกว่าเธอ ต้องลำบากใจ เคยทำอะไรผิดกับเธอ มองเป็นเรื่องหัวเราะที่ได้ไหม ในวันหนึ่งเรื่องราวของเราจะเป็น อดีตไป ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่รักเธอ แต่วันนี้ต้องพอเพียงแค่นี้ หากว่าเธอเจอคนที่ดี ฉันพร้อมจะเข้าใจ ฉันจะยิ้มให้เธอไกลๆ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เสียใจ ที่ความรักเราต้องจบ ที่ต้องแยกทางดีกว่าเธอ ต้องลำบากใจ ฉันจะยิ้มให้เธอไกลๆ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เสียใจ ที่ความรักเราต้องจบ ที่ต้องแยกทางดีกว่าเธอ ฉันจะยิ้มให้เธอไกลๆ แต่ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่เสียใจ ที่ความรักเราต้องจบที่ต้องแยกทางดีกว่าเธอ ต้องเสียน้ำตา
เอาวันนี้
อิ่มอิ่มมากเลยอะครับ
อิ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณจิ้งจอกน้ำด้วยที่จะมีชาบูให้กินตอน มื้อดึกของพวกเราวันนี้นะครับ วันนี้งานสบายๆ งานภายในเล่นง่ายๆ ชิลๆขอให้พระเจ้าอำนวยพรให้กับคอนเสิร์ตวันนี้ให้ สนุกสนานเต็มที่
แหมตรงจังหวะเป๊ะ
โอเค
อย่าเร็วอย่าเร็วมากเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นลิ้นมันจะพันนะ
โอเค เต็มที่ขอให้สนุกครับ drfuu
ตอนนั้นฟู
ฟูฟูฟู
เห็นไหม
ไหนไหม
ป้อมอีกแล้ว
อาจจะเย็นสบายอาจมีใครชื่นชมว่าฝนนั้นทำให้เย็นและชื่นใจ อาจมีใครหลายคนที่ฟ้าและฝนจึงเป็นใจแต่ทำให้ใครต่อใครได้ใกล้ชิดกัน อาจจะเย็นสบายและมีใครชื่นชมแต่ฉันไม่ชอบเวลาที่ฝนพรำมันช่างเหงาจับใจ เวลาที่ฟ้าครึ้มดำก็เพราะไม่มีใครอยู่ข้างๆกายเพราะฝนพรำมันทำให้ฉันนั้นเหน็บหนาวเข้าไปถึงข้างในตาเธอทำให้ใจฉันโรยราเพราะฝนพรำมันทำ ให้ฉันนั้นต้องเสียน้ำตาโปรดเธอฟ้าช่วยสั่งฝนให้หายไป ขอวอนเธอฟ้าช่วยสั่งให้ฝนหยุดก็หัวใจมันชำรุดไม่มีสักคนเคียงข้างกายฟ้าช่วยสั่งให้ฝนนั้นสลายคืนนี้เราจะตายไม่มีใครเลยสักคนให้กอด